เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Dauntless กันอีกแล้ว เย้ สำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมล่า monster นะครับผมอันนี้ผมปรับมุมมองตัวละครให้มันอยู่ใกล้ๆเพื่อทักทายท่านผู้ชมเดี๋ยวปรับ กลับเหมือนเดิมนะฮะประมาณนี้กำลังดีโอเคนะครับผมเราต้องมาคุยกับลุงคนนี้นะครับเพื่อรับ quest สวัสดีลุงเราจะไปบอสธาตุมืดนะครับเราต้องเลือกอันนี้ก่อนผมว่าเราสู้คนเดียวได้นะฮะเพราะว่าผมมากับอาวุธชิ้นใหม่ไงล่ะไม่ได้หมายถึงอาวุธที่อยู่ข้างหลังนะอันนี้คืออันเก่าแต่ว่ามันคือพลังใหม่นั่นเองนะครับเป็นพลังที่ ต้องใช้พลังชีวิตของเราเนี่ยในการแลกกับพลังมหาศาลที่เราจะต้องใช้ไงล่ะ เอาล่ะเจอห้องแล้วไปเลย let's go สำหรับในห้องนี้ก็เป็นห้องส่วนตัวนะครับไม่ได้มีคนเข้ามาแน่นอนเพราะฉะนั้นเรากดเริ่มได้เลยณดินแดนแห่งหนึ่ง แห่งสองหรือเปล่า มาแล้วเรือหองเราเอาภาพปรับสี เย้ยเกินลื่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 นเอ้ย ตัวสีฟ้ามาเลย นะฮะ เอาล่ะเรามาถึงเกาะนี้แล้วเราไม่รอช้าเราต้องวิ่งไปนี่ไงล่ะมาเจอพลังใหม่ของฉันหน่อยเจ้านกฮูกพลังใหม่ของเรานะครับท่านผู้ชมจะเห็นเป็นรูปเบ่งกล้ามอยู่เห็นไหมเราต้องไปใกล้มันนะครับแล้วกดแบม เลือดเราก็จะหายไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวเชียวโอ้ยโอ้โห ก็โดนมอนตีอีก หลบโอ้โหหลบไม่พ้นสักอัน มา เอ้ย โอ้โหโดนกระแทก ได้อยู่เอาละฮะเราต้องตีมอนตัวนี้นะฮะเราจะได้เลือดกลับคืนมาถ้าเรา รอเวลาหมด หลบได้โว้ยนี่คือท่าธาตุมืดอีกแล้ว เราต้องอัดตัวนี้นะครับอัดจนกว่ามันจะตายนะฮะท่านผู้ชมจะสังเกตเลือดเห็นไหมควงมีดมันจะโกรธแต่มันไม่ได้โกรธนะครับเพราะว่าเราตีมันกระเด็นซะก่อนนะฮะตีหางเลยนี่เข้ามาเข้ามา เฮ้ยอะไรยิงมาเมื่อกี้เฮ้ยโอ้มีลูกน้องด้วย นี่แน่ตายซะเถอะโอ้โหพลังใหม่แรงมากท่านผู้ชมเห็นหนวดยิบยับยิบยับไหม power เราต้องดูดพลังนี้เพื่อเอาไปใช้ต่อสู้ภายภาคหน้านะครับสร้าง damage แรงขึ้นโอ้ยกระตุกโอเค ไปเลย เราต้องพุ่งไปเพื่อไป ที่ถัดไปนะฮะจะมีมอนเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ สลับกันไปเย้ย โอ้โหโดดมาสูงมากท่านผู้ชม เราโดดมาจากตรงนู้นนะฮะแล้วเราก็ลงมานะครับในถ้ำคริสตัลแห่งนี้นะฮะจะมีคริสตัลอยู่มากมาย นะครับมีเห็ดด้วยปกตินี่คือเล่นนี่ไม่ค่อยได้สังเกต map หรอกนะเพราะว่าเรารีบไงรีบทำเวลานะครับแต่อันนี้เราไม่รีบครับเราอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศในเกมนะครับซึ่งก็สดใสดีนะฮะ แต่ด่านนี้มันมืดนิดนึงอะเนาะ มาแล้วมอน2ตัวเราต้องเลือกตีสักตัวนะครับเพราะมันจะลุมเราอยู่ดีเฮ้ยหลบได้ นี่แน่เคาะหัว เฮ้ยโดนชนโอ้ย ฉันอยู่ข้างหลังแกแล้วเฮ้ยมันดำดิน เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ ตีก่อนตีก่อน ตีตัวนึงก่อน นะฮะ เฮ้ยมันกระโดดมันกระโดดโอ้โหกระโดดสูงมากโดดข้ามหัวไปเลยโดดข้ามหัวไปเลยมานี่ไม่ให้กระโดด ไม่ให้กระโดดอะไรทั้งนั้นเอ้ยโอ้โหหลบได้โอเค นี่ไงเคาะหัว ตัวนี้มันจะสร้างเกราะให้ตัวเองนะครับผิวมันจะเป็นน้ำแข็งเอาเกราะแตกทั้งนั้นระเบิดใส่เลยละกัน ใกล้ตายแล้วเลือดเหลือครึ่งเดียวโอ้ยโอ้โหลูกน้องตัวนี้มันจะมีลูกน้องด้วยว่ะเป็นไอตัวอ้วน เต้าอ้วน เฮ้ยกระทืบไม่ทันไม่ทันหรอก นี่ไงเคาะหัวตัวข้างหลังเราทำอะไรอ่ะโอเคตัวนี้ตายแล้วครับ เราต้องรอจังหวะ ว่ามันจะทำอะไรมันโกรธตัดหางทิ้ง เอาตีไม่โดน <laughs> ตีไม่โดนเลย โหดำดินแล้วฮะเราต้องหามันให้เจอ เอ้ยโอ้โหตีไม่โดน มันพุ่งมาทางไหนเฮ้ยนี่แน่โอ้โหไม่พ้นครับ หลบได้ ควงมีดควงเฉาะหัวเอ้ยเอ้ยมองไม่เห็นเลยมันกลมกลืนมากตอนนี้กลมกลืนไม่นี่ฟันยับฟันยับว้าไปข้างหลังแล้วฟันหาง ไปไหนไม่ให้ไปเอาดำดินแล้ว รู้สึกว่าถ้ามันดำดินงี้มันจะดำหนีนะมันจะไปโผล่ที่ครับพี่นั่นไงหมา ไม่เป็นไรมันกำลังจะสตันน่าจะตายเลยมั้งเนี่ย แป้มเรียบร้อยโอ้โหเลือดเราหายเป็นข้อเลยฮะดีนะมีเกราะอยู่ เก็บเลือดไม่ได้ด้วยนะฮะตอนอยู่ในร่างนี้นะครับเห็นไหม ร่างตัวม่วงนะครับเกิดจากพลังใหม่ที่เราได้มานะฮะ พลังแห่งออร่าม่วง โอเคดูดเลือดก่อนเลือดเหลือน้อย โอเคครับไปต่อได้เก็บพลังด้วยดูดมันเข้ามาเราจะได้ Attack Speed เพิ่มขึ้น 10% แต่ว่าแลกกับการโดนโจมตีแรงขึ้น 25% ในรอบต่อไปโอเค ไม่ใช่ปัญหาของพี่อยู่แล้วไอ้นุ้ยโหเราเข้ามาที่ถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะครับ มันก็จะคล้ายๆกันหน่อยนะฮะอันนี้มีเห็ดอะไรไม่รู้เห็ดรา เห็ดอะไรสักอย่าง ตรงนี้ก็จะมีแท่นอะไรสักอย่างครับแต่ว่า มันไม่มีอะไรครับแท่นตรงนี้ปักธงแล้วกัน ธงแห่งความมืด จิ้งจก จิ้งจกตัวนี้เป็นธาตุมืดนะครับมันธาตุเดียวกันกับเราเลยเฮ้ยโดนดูดเฮ้ยโอ้โหเกือบ มาไอ้จิ้งจก หลบ เอาเด้อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ ไปที่หางก่อนเลยเล็งที่หางก่อนเลยครับ โอ้ยโอ้โหกระแทกหน้า นี่แน่เอ้ยหลบได้เอาอยู่เอาอยู่นี่แน่ระเบิดเฮ้ยไม่โดนด้วยมันหลบได้โอ้โหเสียเลือดไปตั้งครึ่งนึง อย่าหมุนตัวเยอะสิไอ้จิ้งจก พุ่งมาข้างหลังมองไม่เห็นหรอกโอ้น้ำตกบัง อ่ะเฮ้ยมันหมุนตัวบ่อยเหลือเกิน หมุนแล้วเข้าไปหมุนเข้าไป ตัดหางขอตัดหางหน่อยเฮ้ยระเบิดหางทิ้งโอ้โหแทบไม่เข้าครับ โอ้ยเลิกหมุนตัวสักที หางมันอยู่ในดินได้ไงเนี่ยโอ้โห มาทำอะไรเอ้ย เอาว่ะหมอนี่เกลี้ยวกล่อด ฟันหางต่อ บึ้ม เรียบร้อยเดินเซ ควงมีดควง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 ตัดเชาะเชาะอรุมเจาะ อรุมเจาะโอ้ยไม่โดนเลยจอยหมดเลยนักหนาเนี่ยเฮ้ยอะไรมืดๆตรงพื้น ออร่าออร่ายาราไนก้าซอกแซกสีสาด ระเบิดหาโอ้โหหมุนตัวอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย งั้นก็ตายเลยไหมอ่ะ ไปข้างหลัง เฮ้ยกลิ้งเลยอ้าวหางขาดแล้วเรียบร้อยตายซะหางขาดแกก็ไม่ควรจะมีชีวิตอยู่แล้วไอ้จิ้งจกทะเล ควงมีด ตายกระเด็นไกลมาก สุดยอดวิญญาณมันล่องลอยมาที่หินก้อนนี้ฮะเข้าสิงหินเป็นผีเฝ้าหินซะ ดูดพลัง หลังจากหลบการโจมตีจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็บวก critical โอเคเลย let's go ไปละ bye ชึบเราก็พุ่งไปครับเราพุ่งได้ กระโดดได้ถ้ำนี้ก็เหมือนถ้ำอื่นๆแหละฮะไม่มีอะไรมาก นะครับ ก็จะมีเสาหินแปลกๆนะฮะนี่เสาอะไรไม่รู้ลองขึ้นไปไหม ขึ้นไม่ได้นะฮะไม่เคยขึ้นด้วยแหละ หรือว่ามันขึ้นได้วะหลังนี่มีอะไรไหมอาจจะมี Easter egg นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีมอนตัวนี้ในด่านนี้ด้วยเหรอ โอ้มอนตัวใหม่ทั้งสองตัวเลยคือมันก็เก่าแต่มันใหม่สำหรับผมไง โอ้ตัวนี้ ตัวนี้มอนใหม่มาตัวนี้ก่อนก็ได้ อุ้ยตัวนี้ตัวล่าสุดเลยนะฮะไอตัวเนี้ยตัวแมลงเนี่ย แต่มันพลิ้วมากอ่ะ แต่มันจะพลิ้วเท่าผมหรือเปล่าอุ้ยเลือดหายเป็นข้อเลยโอ้โห เฉียดใจเย็นพี่เลือดผมไม่มีครับอุ้ยหลบได้อุ้ยไฟมันร้อน ไฟมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้องโอ้โหนาทิม โอ้โหมันไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนก่อนฮะมันพลิ้วทั้งคู่เลยนะฮะ เอ้ยโอ้โหสายฟ้าฟ้าฟาด โอ้โหหลบได้โอ้โหโดนทับ ยา อ๋อระเบิดอะไรวะเนี่ย โอ้ยจรวดโอ้โหกลิ้งเลยฮะ โอ้ล้มครั้งแรกเอ้าโอเคชุบชีวิตโอเคอ้าว อ้าว what เดี๋ยวเมื่อกี้ชุบมาแล้วนี่รอบนี้ผมเล่นกับ สุ่มห้องนะฮะก็คือจะมีคนเข้ามาเล่นด้วยนะครับ นี่โอ้โหคนนี้มงกุฎเขาเท่มากมงกุฎธาตุมืดใช่ไหมแสดงว่าคนนี้เขาเล่นเก่งเล่นเก่งดู tier เวลเขาดิไอเวลข้างบนนี่ไม่เท่าไหร่ครับแต่เวลข้างล่างนี่คือบ่งบอกว่าเล่นเก่งนะฮะ เอาละลงพื้นแบบนิ่มนวล แผล สไลด์ โอ้โหโอ้โหมีคนสไลด์ตามอะไรกันโอ้ไม่เท่เลยซ้ำ เอาละฮะ โอ้เชดใครปิดไฟเนี่ย ทำไมมันมืดขนาดนี้ โอ้โห จอมันมืดแปลกๆนะท่านผู้ชม คือผมไม่ได้ปรับ <laughs> ผมว่าเกมบั๊กอีกแล้ว โอ้โห เอามาใหม่โอ้โหแล้วจอมันมืดมากนะท่านผู้ชม อยู่ในที่มืดคือแบบมืดสนิทชิดเชื้อ โอ้เซเลยครับ โอ้ยมองไม่เห็นเลยโว้ย เฮ้ย เหยียบหัว โอ้โหแล้วนี่มันคือเอานี่คือนกน้ำแข็งเหรอนึกว่านกไฟโอ้โหตัวแดงๆมืดๆบินขึ้นฟ้าผมว่าน่าจะหายนะถ้าโดดลงไป หายก็บ้าแล้วโอ้โห โอ้โหต้องมาสู้บอสแบบนี้เหรอเนี่ย ตายซะไอ้นก KFC มาเหลือเองอีกาแบบมืดๆนี่แหละสู้ได้อยู่ มังหลัง ตัดหางปล่อยวัด ไม่นะโอ้โหมืดกว่าเดิม แค่นี้มันก็มืดจะบ้าอยู่แล้วโอ้ย มามืดแค่ไหนวะมืดแค่ไหนคือใกล้ไงไม่เคยฟังเหรอเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยอ่ะมั่ว มั่วไปหมดเลยแม้แต่ชื่อเพลงคนร้องก็ยังมั่ว เอาหางขาดหางขาดกระเด็น ควงมีด โอ้ยตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอมเฮ้ยมันสร้างตัวปลอมท่านผู้ชมเห็นป่ะมันมี2ตัว อันนี้ตัวจริงตายแน่นอนครับถ้าตัวปลอมตายด้วยนี่ตัวปลอม อ้าวมันหายไปแล้วมันเป็นภาพลวงตาสินะ สว่างขึ้นไหมเนี่ยก็ยังมืดเหมือนเดิมครับ คือแบบ มืดขนาดนี้ มืดขนาดนี้ ใช้ไฟฉายตากบก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเขาไม่จะถ่านไฟฉายเขาขายไฟฉายด้วยปะตากบเดี๋ยวนี้เขายังขายอยู่ไหมไม่น่าขายแล้วนะ โอ้ยแล้ว แมปยิ่งมืดมืดเข้าไปอีกโอเคอันนี้ก็คือเรายังมองเห็นอยู่เนี่ยก็ยังพอมองเห็นนั่นแหละโอ้โหมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมอนตัวนี้น่ะเอ้ย มันคือกิ้งกือยักษ์นั่นเองผู้ชมกลัวกิ้งกือไหม หมุนควงสวัสด ไปไหน อยู่ข้างหลังเอง อุ้ย เจ็บอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเลื้อยดุเลื้อยดุว่ะ ตัวนี้มันพลิ้วมากครับดูมันเลื้อยดิ เฮ้ยมันนี่เปิดประตูมิติยืดมือออกไปได้ด้วยนะมือมันเปิดฝั่งไหนวะ เฮ้ยโอ้โหโดนท่าเมื่อกี้เข้าไปครีแทบแตก โอ้ย คือมันดูไม่ออกเลยฮะว่ามันกำลังใช้ท่าอะไรอยู่นะฮะแย่มาก เอานี่ไปกิน เฮ้ยมันโกรธมันโกรธโอ้โห ตอนมันโกรธเดี๋ยวผมต้องดูว่ามันทำอะไร เอ้ยหลบได้โอเค ไปไหนอย่าเพิ่งโกรธ รำคาญก็บอกกันเด้อ ตายอะไรกิ้งกือโอ้โหอะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะนัวมากเอฟเฟกต์หลักการตาเฮ้ยโอ้โหมันจะใช้ถ้าไม่ตายมันจะได้ใช้หรือเปล่ามันได้ใช้แน่ นะท่านผู้ชมเห็นไหมมันกำลังอยู่ข้างล่าง ควงมีด จะตายแล้วจะตายแล้วไม่ได้ใช้หรอกถ้าไม่ตายอ่ะ เอาให้มันตายก่อน เอาให้มันตายก่อนได้ใช้ถ้าไม่ตายเอาแล้วมันใช้ถ้าไม่ตายแล้วครับท่านผู้ชมมันเลื้อยดู มันเลื้อยเป็นไฟ มองทันไหม โอ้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 เร็วมากมันเร็วมาก เฮ้ยโอ้โหมันอยู่ในกองไฟเลยครับไฟนี่ซึ่งโดนแล้วเจ็บมากนะต้องกระโดดข้ามนะครับกระโดดข้าม อ้าวโอ้โหพอมาหาแล้วเดินออกอะไรกันครับพี่ โอ้โหกระเด็น อยู่ไหนวะฮะมันอยู่ไหนวะฮะ ไปไหนละ เย้ย โอ้เปิดประตูมิติ เอ้ย หลบโอ้ เจ็บเหลือเกินเฮ้ยอันนี้ขี่หลังมันได้อยากขี่มานานแล้ว เอาขี่ไม่ได้ห้ามขี่ไม่ขี่ครับมาไอ้กิ้งกือเฮ้ยมันทำอะไรพ่นไฟ เอาโอ้ยโดนดูดเมื่อกี้โดนดูดเฮ้ยตาย ไม่ตายวะ ตายยากเนี่ย เอาตายแล้วครับ มันตายแล้วครับไม่ไหวเลี้ยวไอ้น้อง โอ้โห แย่มากเป็นประสบการณ์ที่แย่มากนะฮะคือมืดขนาดนี้นะโอ้ยได้ S S S และก็ A 2ตัว ปกติไม่ค่อยเห็นนะครับ A อ่ะคือแบบได้ S ตลอดเนาะ เอาล่ะกลับมาที่เมืองสุดแสนจะคนเยอะเหลือเกินโอ้โหดู เรามาดูแฟชั่นคนดีกว่านะคนนี้เหมือนอุลตร้าแมนเลยวะ อุลตร้าแมนที่มีหน้าครึ่งซี่ เอาละฮะเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้แหมขออภัยสำหรับบั๊กจุกจิกด้วยนะครับผมไม่จุกจิกแหละถือว่าหนักหน่วงอยู่นะเมื่อกี้สำหรับวันนี้ช่อง SNIPLERIFER ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรต่อสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนลาโลกวู้ฮู้